ปไหนแล้ว
จะขึ้นป หกครับ
เออไม่ไม่สึกแน่นอนนะ
ครับ
เออโอเคอยู่แล้ว สวัสดีครับกุ้มโอเค หนูน้อยเจ้าปัญญา ในบท แอนทีวีสึกไหม
ไม่ครับ
เปิดเรียนจะสึกไหม
ไม่ครับ
พ่อแม่ให้สึกจะสึกไหม
ไม่ครับ
ได้ทำอะไรไหม
เรียนครับ
สุดยอดชื่ออะไรครับ
ผมมาครับ
ขึ้นปไหน
ปสี่ขึ้นปห้าแล้ว
ปสี่ขึ้นปห้าจะสึกไหม
บัวครับ
ไม่สึกนะ ถ้า ถ้าพ่อแม่ให้สึกสึกไหม
บัวครับ
ไม่สึก ปิดเปิดเทอมเปิดเรียนครูมาตามให้สึกสึกไหม
บัวครับ
สุดยอดขึ้นปไหน
ปห้าจะขึ้นปหกครับ
ไม่สึกใช่ไหม อยากเรียนต่อใช่ไหมบวชเรียนนะ จะสึกไหมว่า เปิดเรียนก็สึกอยู่โรงเรียน บ้านสายมูลใช่ไหมโอเคไม่สึกแน่นอนนะ
ครับ
แน่นอน
แน่ครับ
โอเคกี่เปอร์เซ็นต์ แกกี่เปอร์เซ็นต์จะไม่สึก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคเอาโอเคครับสาธุให้เพื่อนนะครับเข้าประจำที่สาธุ สาธุ แน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เจอกันเจอ
ลืมเจอ อะไรครับผู้ค้า อยู่ปอไหนผู้ค้า
ห้าจะขึ้นหกครับ
สุดยอดสึกไหม
ไม่ครับ
สุดยอดสึกไหม
ไม่ครับ
จบปหกแล้ว
ครับ
โอเคขึ้นมาหนึ่งอันนี้ใช้ได้ปอไหนปุ๊บ
ปหนึ่งขึ้นมสองครับ
เออไม่สึกใช่ไหม
ไม่ครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ
บวชเรียนนะ
ครับ
โอเคฟุกเว้ยฟุกเหมือนกันด้วยเว้ย
เหมือนกันเหรอ
ฟุก ฟุกปอไหนฟุก
ปหกจะขึ้นมหนึ่งครับ
โอเคไม่สึกนะ บวชเรียนนะ
บวชเรียนครับ
นี่ดูดูกล้องอ้าว
ผมจะบวชเรียนครับ
แน่นอนครับ
นอนแน่ครับ
นี่กี่เปอร์เซ็นต์ การบอกกล้องกี่เปอร์เซ็นต์บวชเรียนกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยกับสองร้อย
โอ้ สาธุอ่านั่งลงครับ ครับ ท่าน แล้วก็
เจอกันครับผม
หน้าก่อนสอบสอบ
ร้าน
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 อาสรุปมีใครบ้างแล้ว ฝึกฝนใฝ่ฝัน
ฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟัน
ฝันใฝ่
ฝันใฝ่
อบรม
อบรม
บ่มเพาะ
บ่มเพาะ
เจาะจิต
เจาะจิต
เจาะใจ
เจาะใจ
พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านอาจารย์มหาวุฒิไกรท่านอาจารย์เลขานุการเจ้าจังหวัดนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี